สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub.com นะครับ หลาย ๆ ท่านที่รักสุขภาพนะครับ มักมีเครื่อง blender อยู่ที่บ้าน หรือว่าเราเรียกว่าเครื่องปั่นน้ำผักผลไม้นะครับ ประสบปัญหาคล้าย ๆ กันหมดนะครับ ปั่นออกมาแล้วฟองเยอะนะครับ สีเปลี่ยนเอามาดื่มแล้วผักผลไม้ได้กลิ่นของช้ำๆนะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้เครื่อง 2 แรงม้า 3 แรงม้า 20,000 หรือ 30,000 รอบก็ตามนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือข้อด้อยของเครื่องพวกนี้ครับ เขาจะทำลายวิตามินและเอนไซม์ลงไปมากเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่รักสุขภาพและกำลังมองหาเครื่อง blender ดีๆ สักเครื่องหนึ่งครับ ที่ไม่ทำลายวิตามินและเอนไซม์ไม่ควรพลาดนะครับ เป็นเครื่องปั่นระบบสุญญากาศนะครับ ยี่ห้อ Airfree นะครับ ซึ่งบริษัท Juicer Club เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายและนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับสำหรับโรงงานนี้เขาเป็นโรงงานแรกในประเทศเกาหลีนะครับที่ผลิตเครื่องปั่นระบบสุญญากาศก็มีประสบการณ์มาหลายปีแล้วนะครับ ปัจจุบันเขา OEM แล้วก็มีการส่งออกไปยังออสเตรเลียทั้งแถบยุโรปและประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เราก็มาดูว่าอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับเครื่อง Airfree ระบบ Vacuum Blender นะครับ นี่ก็เป็น โถปั่นนะครับ นี่เป็นเหยือกสำหรับเก็บน้ำผักผลไม้นะครับ เป็นระบบสุญญากาศด้วย นี่ก็เป็นมอเตอร์นะครับ แล้วก็ ฝาปิด คู่มือการใช้งาน แล้วก็มีสายสุญญากาศด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างนะครับ เรามาดูในส่วนของมอเตอร์กันก่อนนะครับ ขนาด 800 วัตต์ 25,000 รอบนะครับ เพียงพอเหลือเฟือกับการใช้งานนะครับ ทางโรงงานเขาศึกษามาครับ 25,000 รอบปั่นเนียนๆ รักษาคุณค่าวิตามินและเอนไซม์ไว้อย่างดีมากนะครับ เครื่องอันนี้ด้านหน้าก็จะมี 3 โปรแกรมนะครับ ก็มีโปรแกรม Juice โปรแกรม Smoothie แล้วก็โปรแกรมสำหรับปั่นผักผลไม้นะครับ เราก็หมุนปุ่มนี้ครับเลือกได้เลยนะครับ ทั้ง 3 โปรแกรมนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่ม Vacuum นะครับ เราเลือกมาที่ปุ่มยกตัวอย่างนะครับ เลือกมาที่ปุ่ม Juice เนี่ยครับเรากดปุ่ม เดี๋ยวเขาก็จะดูดอากาศภายในโถออกไป แล้วก็ทำงานจนเสร็จขั้นตอนของเขาเลยนะครับ หรือว่าเราจะเลือกรอบเองก็ได้นะครับ ก็หมุนมาฝั่งนี้จะเอารอบต่ำหรือรอบสูงนะครับ ด้านบนนะครับ อันนี้นะครับสำคัญเลยครับ เป็นตัวที่ทำให้ในโถเป็นสุญญากาศอยู่ที่ตัวนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวฐานฮะที่ก็มี ยางทั้งหมด 3 จุดไว้ support แรงสั่นสะเทือนของตัว โถปั่นนะครับ ด้านใต้ก็มีเหมือนกับตีนตุ๊กแกนี่อยู่ 4 จุดนะครับ ก็ไว้ support ลดแรงสั่นสะเทือนนะครับ นอกจากนั้นบางครั้งเนี่ยฮะ บางครั้งเรา เวลาเราดูด อากาศในโถปั่นอาจจะมีน้ำหลงเหลือมาบ้างก็จะมีอุปกรณ์สำหรับรองน้ำ ไม่ให้หกเลอะเทอะนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นโถปั่นนะครับทำด้วย วัสดุไททัน BPA ฟรีปลอดสารก่อมะเร็งนะครับ มีความแข็งแรงทนทาน ใบมีดนะครับ ใบมีดเนี่ยข้างในเนี่ยมีถึง 8 แฉกด้วยกัน ใช้งานอเนกประสงค์นะครับ ใบมีดแข็งแรงทนทานนะครับ มาตรฐานของเรียกว่าเขาเคลมเลยนะครับว่าเป็นสเตนเลสสตีลจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ แข็งแรงทนทาน ใบมีดสามารถถอดออกมาได้ ถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้นะครับ อันนี้ก็เป็น รูสำหรับดูดอากาศที่อยู่ในโถเนี่ยครับ ในโถปั่นเนี่ยเขาจะดูดผ่านฝานี่นะฮะ เนี่ยครับ ในนี้จะมีรูนะครับ ก็จะดูดอากาศปุ๊บเข้าไปในอุปกรณ์ตัวนี้ แล้วก็ลงไปที่เชื่อมต่อกับตัวดูดอากาศที่ฐานมอเตอร์นี่นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น สายยางสำหรับต่อเชื่อมแล้วก็ไป ทำให้อุปกรณ์ที่ส่วนควบของเขาที่เขาให้มาเนี่ยครับเป็นสูญญากาศได้ด้วย อย่างกรณีนี้ฮะเหยือกนะครับ เวลาเราปั่นผักผลไม้เสร็จแล้วเราเทน้ำผักผลไม้ลงไป เราก็เนี้ย มาทำให้ในเหยือกนี้เป็นสูญญากาศก็สามารถจะเก็บน้ำผลไม้ได้นานมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นทีเด็ดครับ อันนี้ครับ หลายท่านคงได้ยินคำว่ากล่องสูญญากาศนะครับ แต่อันนี้คือกล่องสูญญากาศที่แท้จริงครับ เราก็สามารถที่จะมาใช้กับเครื่องนี้ได้ครับ โดยที่กดไปปุ๊บ แล้วก็ดูดอากาศข้างในให้เป็นสูญญากาศได้ ก็สามารถเก็บอาหารไว้ได้นานนะครับ อันนี้เราก็สั่งมา มีทั้งหมดประมาณสัก 3-4 ไซส์ได้นะครับ สนใจก็สั่งซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าเขา ดูดอากาศยังไง และข้างในเป็นสูญญากาศเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ จะมาทดสอบกันนะครับว่า ในโถปั่นเนี่ยเขาทำให้เป็นสูญญากาศได้อย่างไรนะครับ ผมจะใช้ขนมที่เด็กๆชอบนะครับ เรียกว่าขนมมัชเมลโล่นะครับ ขนมเนี่ยเขาทำมาจากแป้งข้าวโพดนะครับ เจลาติน แล้วก็น้ำตาลนะครับ ถ้าเผื่อเขาอยู่ใน บรรยากาศธรรมดาเนี่ยเขาจะโดนแรงกดอากาศแล้วก็จะเนี่ยครับก็จะมีเม็ดเท่านี้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะดูว่าเขาอยู่ในสภาพที่ไม่มีอากาศเนี่ยเขาจะ มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ต้องผมอยากจะปูพื้นสักนิดหนึ่งนะครับ ปฏิกิริยาออกซิเดชันเนี่ยครับเกิดจากการที่ออกซิเจนเนี่ยไปทำกับปฏิกิริยาอะไรบางอย่าง ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะครับ สมมติแอปเปิลเราผ่าแล้วทิ้งไว้เนี่ยครับสีจะคล้ำเนี่ยครับเพราะว่าเขาเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันก็คือออกซิเจนเนี่ยก็ไปทำปฏิกิริยากับเนื้อแอปเปิลนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องปั่นทั่วๆไปเนี่ยจุดด้อยก็คือ ปั่นเอาอากาศลงไปด้วยนะครับ ยิ่งเปิดปฏิกิริยาออกซิเดชันสุดๆเลยครับ ยิ่งรอบยิ่งเยอะแรงม้ายิ่งเยอะเนี่ยครับยิ่งทำลายวิตามินและเอนไซม์มีผลการทดสอบในห้องแลบเรียบร้อยนะครับ เปรียบเทียบกันระหว่างเครื่องปั่นธรรมดากับเครื่องปั่นสุญญากาศ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีวิตามิน A phytochemical เนี่ยครับ เครื่องปั่นสุญญากาศ พูดง่ายๆว่าวิตามินและเอนไซม์ต่างๆ เหลือมากกว่าเป็นเท่าๆเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดสอบกันครับ ผมก็จะเทขนมมัชเมลโล่นะครับ ลงไปในโถปั่นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ปิดฝานะครับ แล้วก็มาวางบนเครื่องนะครับ การทำงานก็คือจะดูดอากาศผ่านมือจับเนี่ยนะครับ นะแล้วก็มีตัวดูดอากาศแล้วก็ดูดอากาศทิ้งไปก็จะทำให้ในโถปั่นเนี่ยเป็นสุญญากาศนะครับ คราวนี้เราก็มาเริ่ม กดปุ่มให้เขาเป็นสุญญากาศเลยครับ เครื่องเขาก็จะเริ่มดูดอากาศที่อยู่ในโถปั่นเนี่ยครับ ออกไปทางฝานะครับแล้วลงไปที่มือจับนะครับแล้วก็ระบายออกไปทางด้านล่าง จะเห็นว่าขนมมัชเมลโล่เนี่ยฮะ เริ่มพองตัวขึ้นมาแล้วเพราะว่าพอเขาอยู่ในสภาพที่ไร้อากาศเนี่ยเขาขยายตัวใหญ่ขึ้นมาครับ นะครับข้างในก็เป็นสุญญากาศแล้วนะฮะเห็นความแตกต่างเลยนะครับว่าขนมมัชเมลโล่เนี่ย พองตัวขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดอันนี้เป็นแนวคิดอันชาญฉลาดนะครับในเมื่ออากาศเป็นตัวปัญหานะครับเราก็เอาอากาศทิ้งไปแล้วค่อยมาปั่นนะครับ ก็ อากาศก็ไม่สามารถที่จะทำลายวิตามินและเอนไซม์ในผักผลไม้ของเราได้นะครับเราก็ได้ วิตามินและเอนไซม์ในผักผลไม้ไปเต็มๆนะครับผมจะปล่อยอากาศเข้าไปในโถปั่นนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบปั่นผักผลไม้ ของจริงให้ดูกันครับว่าสี การมีฟองอะไรต่างๆเนี่ยจะแตกต่างกันอย่างไรครับ มีผลทดสอบนะครับในห้องทดลองระหว่างการปั่นด้วยระบบสูญญากาศกับการปั่นด้วยระบบธรรมดาเนี่ยนะครับโดยเขาใช้แอปเปิลเป็นตัวทดลองนะครับปรากฏว่าสาร phytochemical ที่พบในปั่นระบบสูญญากาศเนี่ยนะครับมีมากกว่าปั่นในระบบธรรมดาถึง 206% นะครับพูดง่ายๆว่าจำนวนเงินที่เราจ่ายเท่ากันเนี่ยนะครับเราได้ประโยชน์จากผักผลไม้ที่ปั่นในเครื่องปั่นสูญญากาศมากกว่าวันนี้ผมเตรียมอะไรมาบ้างนะครับผมเตรียมแอปเปิลเขียวผักโขมและ มะเขือเทศครับ จะมาพิสูจน์กันว่านอกห้องทดลองเนี่ยนะครับเราจะเห็นความแตกต่างอย่างไรบ้างครับ ทางด้านฝั่งนี้นะครับจะปั่นด้วยระบบสูญญากาศส่วนทางด้านฝั่งนี้จะปั่นด้วยระบบธรรมดานะครับผมจะเริ่มจากแอปเปิลเขียวก่อนนะครับ เราก็มาเริ่มทำการปั่นกันเลยนะครับ อันนี้ผมจะใช้โปรแกรม Juice นะครับซึ่งเดี๋ยวพอเรากดปุ่ม Start เนี่ยครับเขาก็จะดูดอากาศแล้วก็จะปั่นโดยอัตโนมัติแล้วก็ปั่นเสร็จเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งนี้นะครับพอเวลาฝั่งนี้เริ่มปั่นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะปรับไปที่รอบสูงสุดด้วยระบบแมนนวลนะครับ อันนี้เขาจะเริ่มดูดอากาศภายในโถปั่นเนี่ยครับออกไปทางด้านมือจับตรงนี้นะ แล้วก็ระบายออกจากนอกตัวเครื่องไปนะครับ เริ่มปั่นแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ทางด้านนี้เป็นสุญญากาศนะครับ เราก็ต้องดึงวาล์วที่ควบคุมสุญญากาศ ไม่งั้นฝาเปิดไม่ได้นะครับ ดึงให้อากาศเข้าไปนะครับ จะสังเกตว่า ฟองน้อยนะครับแล้วก็สีก็จะเป็นสีเขียวของแอปเปิลเลยนะครับ ส่วนทางด้านนี้เป็นปั่นระบบธรรมดานะครับ ฟองจะค่อนข้างเยอะนะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่เป็นภายในโถปั่นนะครับจะเห็นว่าระบบสุญญากาศนะครับ ก็จะมีน้ำแอปเปิลนะครับแล้วก็ไม่มีฟองเลยนะครับ อันนี้เรามาดูในส่วนของ ปั่นระบบธรรมดาเห็นไหม มีฟองแล้วก็สีแอปเปิลเนี่ยจะคล้ำนะครับอันนี้เป็นน้ำแอปเปิลที่ปั่นแล้วนะครับจะสังเกตว่าฟอง ไม่มีเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ปั่นด้วยระบบธรรมดาเห็นไหมครับ ว่าจะมีฟอง นะครับ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มปั่นผักโขมนะครับ ในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ฝั่งที่เป็นสุญญากาศหรือว่าฝั่งที่เป็นปั่นธรรมดาเนี่ยเราใช้ใน ผักผลไม้ในปริมาณที่เท่ากันนะครับ แล้วก็น้ำก็เท่ากันด้วยนะครับ เราก็เริ่มปั่นผักโขมกันเลยนะครับ เสร็จแล้วครับอันนี้เป็นฝั่งสุญญากาศนะครับ สีเขียวเข้มมากเลยครับในฝั่งของสุญญากาศนะครับ อันนี้มีฟองเล็กน้อยนะครับ ฟองนี่ผมสันนิษฐานนะครับว่าเกิดจากภายในใบของ ผักโขมเนี่ยครับเขาจะมีออกซิเจนอยู่ด้วยนะครับ ฝั่งนี้เป็นระบบปั่นธรรมดานะครับ สังเกตในโถปั่นเนี่ย ฟองเยอะมากนี่คือปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับ ฟองเยอะมากเลยครับ อันนี้ปั่นด้วยระบบสุญญากาศเห็นไหมครับ อันนี้ปั่นด้วยระบบธรรมดาเห็นไหมฮะ สีก็จะออก เขียวไม่เข้มนะครับแต่ฝั่งนี้สุญญากาศเขียวเข้มแล้วฝั่งนี้ฟองจะเยอะมากเลยนะ ส่วนฝั่งนี้เป็นน้ำแอปเปิลเขียวที่เราปั่นไปเมื่อสักครู่เนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้เป็นระบบธรรมดานี่เป็นสุญญากาศ สุดท้ายแล้วครับเรามาปั่นมะเขือเทศ มาทดสอบนะครับ ใส่น้ำก็ปริมาณเท่ากันนะครับมะเขือเทศนี่เราก็ใช้ในปริมาณที่เท่ากัน ฝั่งนี้เป็นสุญญากาศนะครับ ในการทดสอบของเรานะครับ เราจะใช้รอบสูงสุดนะครับโปรแกรม Juice เนี่ยเขาก็จะปั่นในรอบสูงสุด ส่วนเครื่องปั่นธรรมดาที่ไม่ใช่สุญญากาศนะครับเราก็ใช้รอบสูงสุดของระบบแมนนวลเหมือนกันนะครับ เราจะใช้เครื่องที่เป็นรูปแบบเดียวกันรอบเท่ากันทุกอย่างนะครับแต่ต่างกันที่ตรงนี้เป็นสุญญากาศตรงนี้ไม่ใช่สุญญากาศเท่านั้นเองนะครับ เราก็ต้องเปิดวาล์วสุญญากาศให้อากาศเข้า ดูฟองครับ ฟองน้อยสีเข้มนะครับ ปั่นในระบบปกตินะครับฝั่งนี้ สังเกตฟองและก็สีของน้ำมะเขือเทศนะครับ จากผลทดสอบการเปรียบเทียบของเรานะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับอันนี้คือน้ำแอปเปิลที่ปั่นจากเครื่องปั่นสุญญากาศนะครับ ส่วนอันนี้ปั่นจากเครื่องปั่น ธรรมดาที่ไม่ใช่ระบบสุญญากาศนะครับอ้างอิงจากผลทดลองอย่างที่ผมเรียนไปข้างต้นนะครับ phytochemical ของเครื่องปั่นสุญญากาศเนี่ยมีมากกว่า เครื่องปั่นธรรมดาถึง 206% นะครับอันนี้เรามองเห็นด้วยตาเปล่านะอันนี้คือปฏิกิริยาออกซิเดชันทั้งนั้นเลยนะครับสีน้ำตาลเนี่ยฮะอันนี้ก็มีบ้างแต่เล็กน้อยมากนะครับ อันนี้เป็นผักโขมฝั่งนี้เป็นผักโขมนะอันนี้เป็นเครื่องปั่นสุญญากาศเห็นไหมฮะ ฟองเนี่ยน้อยมากนะครับฟองที่เกิดจากเนี่ยคือฟองที่อยู่ในใบไม้ที่เขาใช้ออกซิเจนเป็นตัวปรุงอาหารนะครับ นี่นะครับ ส่วนอันนี้ปั่นระบบธรรมดาเห็นไหมครับ ฟองเยอะมากนะครับ มาฝั่งแอปเปิลอีกนิดนึงอันนี้จะเริ่มแยกชั้นให้เห็นนะครับ ส่วนมะเขือเทศก็ยิ่งชัดเจนอีกเหมือนกันนะครับอันนี้ปั่นในสุญญากาศนะฮะสีจะเข้มฟองจะไม่มีเลยสีเป็นธรรมชาติมากครับ ส่วนนี้ปั่นด้วยระบบธรรมดาเห็นไหม เขาก็จะเริ่มมีฟองแล้วก็จะเริ่มแยกชั้นแหละ นะครับอันนี้คือข้อพิสูจน์นะครับว่าการปั่นด้วยระบบสุญญากาศเนี่ยเหนือกว่าการปั่นด้วยระบบธรรมดาจริงๆนะครับทั้งมีผลทดลองในห้องทดลองยืนยันแล้วก็เรามาปั่นกันแบบ เห็นกันชัดๆอย่างเงี้ยครับ สุดท้ายนี้สำหรับท่านที่กำลังมองหาเครื่องปั่นน้ำผักผลไม้เครื่องต่อไป หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงได้ข้อมูลในการตัดสินใจนะครับ ทางบริษัท Juicer Club เองยังคงมีความมุ่งมั่นนะครับหาผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีคุณภาพมาตอบโจทย์สำหรับคนที่รักสุขภาพเพราะเราเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า สุขภาพคนไทยแข็งแรงประเทศไทยแข็งแรง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ